แม่จะหาใหม่หรือจะง้อง้อสิไม่เอาใหม่ไม่เอาฉันเป็นทุกข์มา5 เดือนแล้วฉันเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากน้ำมือตัวเองฉันสอดอเวอร์ชันใหม่นะคะทุกคนไม่วีนแล้วฝ่ายนั้นมีคนใหม่แล้วนะคะไม่ใช่แต่เขาก็มีคนคุยอยู่แต่ว่า ไม่เป็นไรไม่มีใครเหมาะกับเธอเท่าเราแล้วจริงๆถ้าไม่มีพี่หนูอยู่ไม่ได้นะคะฉันเสียใจแต่ฉันก็รักเธอ จะมีโอกาส return ไหมไม่ขึ้นอยู่ก็ได้ขึ้นอยู่กับเขา ฉันพร้อมอยู่แล้วฉันรออยู่แล้ว ฉันอยากมีความสุขแล้วฉันเป็นทุกข์มา5 เดือนแล้วอะ
อะไรนะคะ
ฉันเป็นทุกข์มา 5 เดือนแล้วฉัน
มีชื่อร้านไหมคะพอดีได้เบอร์มาจากคนใน TikTok นะคะเลยไม่ได้ชื่อร้าน
ไม่มีความสุขเป็นคนที่ไม่มีความสุขมา 5 เดือนแล้วความสุขฉันหายไป5 เดือนแล้ว ฉันคิดวนฉันเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากน้ำมือตัวเองจากที่ตัวเองทำตัวเองเข้าใจว่าจริงๆมันไม่มีอะไรจริงๆฉันควรจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดแต่วันนี้ฉันทำตัวเองไงเข้าใจฉันก็ต้องรับกรรมตอนนี้อยู่
ค่ะค่ะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวทัก YouTube ไปนะคะ
ฉันก็ต้องรับกรรมอยู่ ฉัน สอดอเวอร์ชันใหม่นะคะทุกคนไม่วีนแล้ว หนูไม่วีนแล้ว
มาก่อน
หนูไม่วีนแล้วหนูไม่เอาแต่ใจแล้วหนูเข้าใจแล้วว่าคนเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้ คนเรามันเก่งคนเดียวไม่ได้คนเรามันนั่นคนเดียวไม่ได้หนูเข้าใจแล้ว ถ้าไม่มีพี่หนูอยู่ไม่ได้นะคะ สตรอเบอรี่ค็อกเทลเขาทำให้ได้กินตอนก่อนที่จะเปิดร้านอยู่แล้วอร่อยมากทุกคนไปกินได้
พี่อย่าเพิ่งปิด
ร้านเขาสวยมากนะนี่อยู่กับเขาตอนยังไม่เสร็จแต่พอร้านเสร็จแล้วเสือกเลิกกันไอ้เหี้ย แล้วก็จิตใจเธอจะไม่เชิญเราเลยเหรอ พรุ่งนี้จะถาม จิตใจเธอจะไม่เชิญเราไปร้านเธอเลยเหรอ หรือเธอกลัวใครเห็น ก็เชิญอินฟูทุกคนเป็นเราก็น้อยใจ ไม่ประเด็นคือไม่ใช่อินฟูทุกคนเนี่ยนะ เชิญเพื่อนกูทุกคนจ้า เชิญเพื่อนกูทุกคนยกเว้นกูจ้าไปทุกคนเข้าไปเม้นเลยเข้าไปเม้นในคลิปเลย บอกแบบ ไปช่วยกันง้อหน่อยเร็ว ฝ่ายนั้นมีคนใหม่แล้วนะคะไม่ใช่ไอ้ที่มันขึ้นคำค้นหาคำว่าไว้แฟนใหม่ไว้อะไว้มีแฟนใหม่อะไรนั่นน่ะมันคนละไว้อันนั้นมันไว้ดารา ไม่ใช่ค่ะยังไม่มี แต่เขาก็มีคนคุยอยู่แต่ว่า ไม่เป็นไร เรามันทำเกมไม่เป็นอย่างนี้เองไม่มีใครเหมาะกับเธอเท่าเราแล้วจริงๆแม่จะหาใหม่หรือจะง้อง้อสิไม่เอาใหม่ไม่เอา ใหม่คนใหม่ก็ต้องเป็นพระแล้วเป็นมหาแล้ว ง้อต่อไป ง้อต่อไป ต้องไปบนว่ะเราต้องไปบนละ บนกับใครดีพระแม่ลักษมีเกสรยืนหนึ่งใช่เหรอฉันจะบอกว่าพระแม่ลักษมีเกสรอะ โอเค ฉัน ไปกับพี่ไว้ ไปของานใช่ไหมไปไหว้ของานฉันพาผู้ชายไปหลังจากฉันกลับมาฉันได้งานแต่ผู้ชายเนี่ยก็เลิกกับพี่ไว้เนี่ย อะไรวะ พระแม่เอางานมาให้แต่พระแม่เอาผัวไปแลกอย่างนี้หรอไม่เอาดิแม่จริงเรื่องจริงเลยนะ นี่ไปหาพระแม่ลักษมีพร้อมพี่ไว้เลยแล้วก็พอกลับมาก็เลิกกันเลย เนี่ยพระแม่แบบพระแม่แรงนะพระแม่ทำพระแม่แรงนะแรงแรงไปกับนิสัยมึงล้วนๆนะ <laughs> ก็ก่อนกูเป็นนิสัยอย่างเงี้ยมา7 8 9 ปีมันไม่เห็นมีปัญหามันมีปัญหาว่าหนูไปหาพระแม่นี่แหละ ยังไม่ควรโอ้ยเพิ่งง้อเองไม่ใจอ่อนหรอก พี่ไว้แอบขอหรือเปล่าวะเฮีย มันได้อย่างเสียอย่างจริงๆมันมีจริงๆ เอาล่ะทุกคนฉันต้องไปละ ฉันไปง้อเขาก่อนนะเมื่อคืนฉันวีนไปฉัน ต้องพิมพ์ไปขอโทษก่อน ฉันผิดไปแล้วฉันขาดสติ ฉันเสียใจแต่ฉันก็รักเธอ เราก็รักเธอเหมือนเดิมนะ ช่างมัน คนอื่นไม่เกี่ยวไม่อยากห่างแล้วอะ เหงาอะ